สวัสดีค่ะพี่กัลมาแล้วนะคะ ทางเพจทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทาง TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็กล่าวทักทายกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ไลฟ์สดนี้นะคะสำหรับหัวข้อวันนี้ก่อนเลยนะคะสืบเนื่องจากมีคุณแม่เรียกร้องให้พี่กัลนะคะทำเมนูอาหารนะคะ เพิ่มน้ำนมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่กัลจะมีลงเมนูอาหารสำหรับลูกน้อยนะคะ ค่อนข้างบ่อยคุณแม่บอกว่าพี่กัลแนะนำเมนูเรียกน้ำนมหน่อยนะคะอ่าวันนี้แหละขอมา เรียกมาบอกในไลฟ์สดก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวอินโฟกราฟิกจะตามมาอีกทีนึงนะคะ มากันเลยดีกว่าสำหรับเมนูนะคะ เรียกน้ำนมนะคะอ่าหลังคลอดนะคะ จริงๆเมนูเรียกน้ำนมเนี่ยนอกจากกินหลังคลอดแล้วคุณแม่ที่ท้องแก่หรือว่าท้องใกล้คลอดเนี่ยก็สามารถกินได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นได้นะคะ มากันเยอะหรือยังนะคะโอเคหนึ่งร้อยเก้าสิบท่านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรา จะได้เริ่มกันเลยนะคะ เมนูแรกค่ะ เมนูแรกนะคะ อันนี้ก็คุณแม่อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เรื่องของหัวปีค่ะอ่าหัวปีนะคะ หัวปีหรือว่าปีกล้วยนะคะ คือที่อยู่กับต้นกล้วยเนาะเขาบอกว่าหัวปีเนี่ยเป็นอาหารที่มีเส้นใยสูงนะคะ นอกจากกินแล้วเพิ่มน้ำนมแล้วก็ขับถ่ายดี มีแคลเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็ธาตุเหล็กบำรุงร่างกายนะคะ เวลาที่พูดถึงอาหารบำรุงน้ำนมเนี่ยมันไม่ใช่แค่บำรุงให้มีน้ำนมอย่างเดียวนะ มันต้องบำรุงร่างกายคุณแม่หลังคลอดด้วยนะคะเพราะถ้าร่างกายคุณแม่ได้อาหารเพียงพอได้อาหารที่ดีเนี่ยน้ำนมก็ถึงจะผลิตและก็สร้างเยอะนะคะ อ่าโดย เมนูหัวปียกตัวอย่างเช่นเมนูอะไรบ้าง ถ้ามีใครมีเมนูอื่นแนะนำนะ ก็ก็ลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้โพสต์ที่ไลฟ์ได้เลยเนาะเพราะว่าพี่กัลอาจจะบอกไม่หมดนะคะ หัวปีเมนูอะไรทำอะไรได้บ้างหัวปี นอกจากแกงเลียง ส่วนใหญ่เราก็รู้จักแต่แกงเลียงหัวปี แต่บางคนไม่ชอบกินอ่า ต้มยำข่าไก่ใส่หัวปีเคยกินไหมคะหัวปีต้มจิ้มน้ำพริก หัวปีชุบแป้งทอด หัวปีชุบแป้งทอดนี่พี่กัลชอบมากนะคะยำหัวปีอ่า หรืออาจจะมาต้มน้ำหัวปีก็ได้ ต้มอีกต้มกินเองเลยก็ได้นะคะ อันนี้เลยนะคะ เมนูที่สองค่ะ อันนี้ก็คุ้นหูนะคะ แล้วก็รู้กันดีก็คือขิงอ่าขิงนะ นอกจากขิงจะช่วยเพิ่มน้ำนมนะคะ เขาบอกว่ายังช่วยขับเหงื่อขับลมนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะบรรเทาอาการหวัดได้นะคะ เป็น อาหารที่เหมาะกับคุณแม่หลังคลอดมากเลยนะคะ เมนูขิง ขิงทำอะไรได้บ้างคะ แน่นอนผัดขิง อ่าบัวลอยน้ำขิง โอ้โห พูดแล้วก็อยากกินของหวานเลย เมื่อกี้กินข้าวมา มันไม่ได้กินของหวานเลยเนาะ บัวลอยน้ำขิงนะคะ อะไรอ่ะ มันต้มขิง อย่างเงี้ยค่ะ กินได้เลยนะคะ เมนูขิง บางคนนี่กินนี่ไงขิงสดๆเลยด้วยซ้ำนะคะ อาหารที่สามใบกะเพราค่ะใบกะเพราเพิ่มน้ำนมนะคะคุณแม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นอาหารคิดไม่ออกอะไรนะอาหารสิ้นคิดที่เขาบอกข้าวผัดกะเพราเนาะคิดอะไรไม่ออกกินข้าวผัดกะเพราแต่จริงๆแล้วใบกะเพรามีประโยชน์นะคะช่วยเพิ่มน้ำนมนะคะมีแคลเซียมฟอสฟอรัสสูงนะคะแล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นอกจากบำรุงน้ำนมแล้วนะคะ ทำอะไรเนาะผัดกะเพรานะคะใส่ผัดกะเพราหรือใส่ในต้มยำได้นะคะผัดกะเพรา อาหารประเภทที่สี่ค่ะวันนี้นะคะที่นำมาฝากก็คือ ฟักทองค่ะจะสังเกตว่าพี่กัลจะแนะนำบ่อยนะคะฟักทองนะคะฟักทอง มีวิตามิน เอ ฟอสฟอรัสนะคะเบต้าแคโรทีนและก็ใยอาหารนะคะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของคุณแม่หลังคลอดนะคะและที่สำคัญก็คือแน่นอนค่ะวันนี้เราแนะนำเมนูเรียกน้ำนมนะคะฟักทองก็ช่วยเรียกน้ำนมเนาะอ่าทำอะไรได้บ้างเกียงแกงเลียงอ่ะแกงเลียงทุกคนรู้ดีเนาะใส่ฟักทองใบโหระพา หัวปีเนาะใส่ผักได้หลากหลายเนาะ นะอะไรอย่างน้ำเต้าบวบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแกงเลียงเขาจะใส่แบบนี้เนาะ นอกจากทำแกงเลียงแล้วฟักทองก็ผัดไข่ง่ายที่สุดผัดไข่ผัดหมูสับ นึ่งกินก็อร่อยฟักทองนึ่งกินสดนึ่งกินเฉยๆเลยเนี่ยค่ะ ฟักทองนึ่งอะเนาะฟักทองผัดไปแล้วเนาะฟักทองแกงบวชฟักทองแกงบวชฟักทองเชื่อมก็ระวังเรื่องของน้ำตาลสูงแค่นั้นแต่ว่าสามารถกินได้นะคะ เมนูฟักทองอ่า อาหารต่อไปอาหารประเภทที่ห้าค่ะ กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายหรือเราอาจจะรู้จักใน ดอกดอกไม้ขวากที่เขาเรียกกันว่าผักไม้ขวากนะคะ กุ้ยช่ายเนี่ยเป็นผักที่มีฟอสฟอรัสสูงช่วยบำรุงกระดูกบรรเทาอาการฟกช้ำแก้ปัสสาวะกระปิดกระปอยแล้วก็ที่แน่ๆคือช่วยบำรุงน้ำนมดีมากใครเคยรู้ไหมกุ้ยช่ายเนี่ย นะคะเมนูอ่าเมนูนะคะผักกุ้ยช่ายผัดตับ อันนี้พี่กัลชอบมากจริงๆแล้วเมนูนี้ดีนอกจากบำรุงน้ำนมแล้วถ้าตับก็ช่วยเรื่องของ ธาตุเหล็กด้วยให้กับแม่หลังคลอดนะคะที่สูญเสียเลือดไป อ่าขนมกุ้ยช่ายเอ๊ะที่เราเรียกกุ้ยช่ายเนาะกุ้ยช่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยก็กินได้นะคะ ผัดผักธรรมดาใส่กุ้ยช่ายธรรมดาถ้าใครไม่ชอบกินตับก็ได้ใส่หมูใส่อะไรก็ได้หมดนะคะกุ้ยช่ายเนาะ ต่อไปเป็นอาหารประเภทที่หกค่ะเออ ที่ต้องบอกว่าต้องเอามาหลายเมนูหลายอาหารเนี่ยเพราะว่าบางคนไม่กินหัวปีบางคนไม่กินขิงมันจะได้มีตัวเลือกเนาะอ่ะเมนูต่อไปเมนูที่หกค่ะมะรุมค่ะมะรุมนะคะ กินกันเป็นไหมบางคนรุ่นใหม่ก็จะจะแบบว่าไม่ไม่เคยกินมะรุมนะคะ มะรุมนะคะ มีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึงเจ็ดเท่านะคะมีแคลเซียมสูงมากกว่านมถึงสี่เท่านะคะโหฟังอย่างนี้นี่อยากกินมะรุมขึ้นมาทันทีนะคะมีทั้งแคลเซียมมีทั้งวิตามินซีนะ มีวิตามินเอโพแทสเซียมนะคะโปรตีนสูงและบำรุงน้ำนมนะคะเออเนาะ นอกจากนี้ก็บอกว่ามะรุมเนี่ยมีสารอาหารที่ดีแล้วนะคะสำหรับแม่และลูกแล้วยังถูก มะรุมยังถูกนำมาใช้ในการรักษาโรคขาดสารอาหารในเด็กแรกเกิดถึงสิบขวบด้วยนะคะโอ้โหฟังแล้วรู้สึกแบบทึ่งเนาะมะรุมเนาะพืชผักพื้นบ้านของไทยเราเนาะ โดยที่ตัวตัวของมะรุมเนี่ยจะมีสรรพคุณเนาะช่วยในเรื่องของการขับน้ำนมนะสำหรับเมนูเมนูน้ำ มะรุมนะคะก็จะต้องคุ้นหูก็คือแกงส้มใบหรือดอกมะรุมแน่นะคะ อ่าใช่แต่ลืมบอกไปว่าส่วนส่วนของมะรุมที่มีส่วนในการขับน้ำนมคือใบและดอกนะคะเราเราต้องมาทำกับข้าวเนาะอ่ะและต่อไปอาหารประเภทที่เจ็ดที่ช่วยบำรุงน้ำนมอันนี้ง่ายมากพี่ว่าหลายคนกินได้และกินเป็นนะคะคือ ตำลึงค่ะตำลึงไม่ใช่ทำอาหารให้ลูกได้อย่างเดียวนะตำลึงอะทำอาหารให้แม่หลังคลอดได้ด้วยนะคะตำลึงนอกจากช่วยบำรุงน้ำนมนะคะยังช่วยบำรุงเลือดกระดูกสายตาอ่าเพราะมีวิตามิน เอ นะคะบำรุงประสาทเนาะผมมีวิตามินหลากหลายมากแล้วก็มีแคลเซียมนะคะ มีเส้นใยอาหารนะคะโอ้โหกินแล้วก็ขับถ่ายง่ายในแม่หลังคลอด เมนูอะไรบ้างนะคะแกงจืดตำลึงอ่าแกงกะทิลูกตำลึงอ่าใครมีเมนูตำลึงอะไรอีกบ้าง ผักเอามายำได้ไหมยำตำลึงใบตำลึงใส่หมูสับพี่กันเหมือนจะเคยคุ้นๆว่าเคยเห็นนะที่เอาใบตำลึงมา ลวกนะคะ ยำใส่หมูสับเหมือนยำผักกูดอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็ก็อร่อยนะคะเมนูตำลึงนะคะเนี่ยเอามาบอกกันนะคะสำหรับเจ็ดอาหาร ที่เอามาทำเมนูต่างๆได้นะคะที่จะช่วยเรียกน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอดเพราะบางบ้านอาจกำลังกินขิงกันอยู่อย่างเดียวเลยนะคะ เผื่อเบื่อขิงเบื่อหัวปีนะก็จะได้มามีที่มันหลากหลายขึ้นนะคะ ลองพลิกแพลงอาหารใครมีเมนูอะไรเด็ดๆอย่าลืมมาแนะนำแม่ๆในเพจพี่กันบ้างนะคะ ต้มหัวปีใส่กระดูกหมูต้มกะทิมีคุณแม่แนะนำเมนูนะคะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะต้มกะทิหัวปีใส่กระดูกหมูนะคะโอ้โหแล้วก็เออมีทอดมันหัวปีอีกนะที่เมืองกาญอ่ะเวลาไปเที่ยวอ่ะจะต้องแวะร้านขายของฝากเขาจะมีทอดมันหัวปีนะคะก็เผื่อใครชอบแบบของทอดๆเพราะว่าบางคนไม่กินเพราะมัน มันรสชาติไม่ถูกปากแต่พอกินทอดมันหัวปีพี่จะบอกว่ามันไม่เหมือนหัวปีอ่ะเออนะคะ มีเมนูไหนอีกนะมีคุณแม่แนะนำมาไหมนะคะ ช่วยกันแนะนำเมนูเด็ดๆมากันเลยนะคะเผื่อพี่กันเนี่ยพูดไม่หมดนะคะ เมนูที่พี่กันพูดไปถึงอาหารพื้นบ้านเจ็ด เจ็ดตัวนั้นนะคะว่า ทำอาหารอะไรได้บ้างนะคะ โอเคค่ะ จริงๆแล้วทำตำลึงต้มหมูสับนะคะกินทั้งแม่และลูกได้เลยถ้าลูกหกเดือนขึ้นไปนะคะได้กินทั้งแม่และลูกทำทีเดียวคุ้มนะคะอะไรเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ สำหรับวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ